จัดวุ่นวายนะ นี่ค่ะ โอ้ยกินปาดไปสามเลย อ่ะอ่ะหลบมาหลบมาปาดขวาปาดขวา
สายตัวเด้อว่ะ
อ่ะจุ่มแช่รอเลย
คนละตัวคนละตัว
ครับ
โอ้คนละตัวนี่อ่าอ่า
หรือว่ามันเอามาหมดวะ
<laughs>
ไม่ใช่นะ
เออ
ไม่คนละตัวแล้วครับ ครับปลาตัวเดียวกินสองแผง
มันมีโคราช
มา
เฮ้ยใช้สวยเลยนะ
เข้าแล้วปลาเข้าแล้ว
ปลาเข้าแล้วปลาเข้าแล้วค่ะ
เออนะโอ้เนี่ยไปตีไปเอาปลาจากบนเออเรียกปลาเนี่ย ได้อยู่ตรงนั้น เดี๋ยวมันไหลจะมาทีนึงมันก็ไหลมากลับ
ยอมแพ้กูจริง
กินจัดวุ่นวายเลยค่ะอืม มาแล้วทางนี้มาแล้ว ตักด้วยที่ตักด้วย
โอ้ยปลานิลตัวน้อย ลากขึ้นมาก็ได้ดอก
นะ หลุด
ลูกปลานิลเว้ย
ตอกนมแมวเป็นไงล่ะ
สวยอยู่ อ่าทางนี้ก็โอ้โห
เอาไปทางไหนอะไปทางน้าจุกแล้ว
ด้าน
อ่าเรียบร้อย
ตีตายด้วย เนี่ยตรงนั้นเลย
มาตรงกระชังเนี่ย
นี่ละ ไม่ถึงไม่ถึงไม่คล่อมไม่คล่อม
รับดึงมาเลย
ระดับนี้ดอกตีข้อมไทย
ความจะตัวมันนะ
คอมได้ตัว
มาแล้ว
อันนี้มันกอดตึ๊บๆหายเลยว่ะเฮ้ย อยู่เลยว่ะ
ข้างหลังข้างหลัง
โอ้ดูคันนี่ เต็มคัน
อ่าปลายาวไปไหนอะ ฮะ
อืมตัวนี้ต้องมีไซส์แน่เลย
ไม่ต้องเอาไม้ยาวแล้วเพราะมันบัง
เปลี่ยนเหยื่อไม่ทัน
มันก็จะได้มันจะได้มี
คนที่แล้วได้ไหม
ก็อย่าเอาไม้สั้นนะ
เซียนปลาขาว ค่ะเซียนปลาขาวฉายานี้ไม่ได้มาง่ายๆนะคะ <laughs> ต้องสั่งสมประสบการณ์โอ้โหดูค่ะ ชนคันนี้หรือว่าปลากินอีกคะคันนี้ มันชนกันใช่ไหม มาแล้วค่ะ มาแล้ว หางแดงเลย โอ้โห ตัวนี้ไซส์โลเลยค่ะ ตัวใหญ่หวานเจี๊ยบนะคะ หวานเจี๊ยบค่ะ หวานเจี๊ยบ อ่า สวยงามค่ะ โอ้โห นาสมจุกเราหมานจริงๆ มาอีกแล้ว เออ ลอกวิ่งลอกลั่นแข่งกันเลยค่ะ โอ้โห มาแล้ว โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว อื้อหือ ปลานิลไซส์สวยค่ะ